สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ สวัสดีพี่พี่ FCTP พี่พี่ FC ทั่วทุกมุมโลกนะครับ คลิปนี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุด เวลาณ ขณะนี้ประมาณ 10 โมงกว่าๆ ซึ่งโอ๊ตก็กำลังจะพาพี่ๆมาชมตลาดนัดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เป็นตลาดที่เรียกว่ากาดต้นบะป๊าวนะครับ ซึ่งตลาดตรงนี้จะคล้ายๆกับอัมพวาเป็นสวนมะพร้าวโอ๊ตเคยทำคลิปนี้แล้วนะครับ แต่ว่า จริงๆตลาดนัดวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าสถานที่สวยๆงามๆก็ยังมีอีกเยอะนะครับ แต่วันนี้มีความรู้สึกว่านะครับ อยากจะมาทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดที่นี่อีกรอบหนึ่งนะครับ เทศบาลตำบลฟ้าฮ่ามนะครับสำหรับพี่ๆที่เข้ามาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่มาถนนเส้นที่จะไปมหาวิทยาลัยแม่โจ้ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอเห็นปั๊มน้ำมัน PT นะครับ ก็ให้สังเกตแล้วก็เลี้ยวมาตรงเทศบาลตำบลฟ้าฮ่ามนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาในซอยนี้อีกนิดเดียวนะครับ ซึ่งไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณสัก1 กิโลแค่นั้นเองนะครับ ก็คิดว่าวันนี้คนต้องคึกคักเป็นพิเศษนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ โอ้โห รถจอดกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ หาที่จอดรถแป๊บหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามนี้จะมีโกดังมีรถ10 ล้อ6 ล้อนะครับ มาจอดส่งของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้และสินค้าใดๆ เป็นสต็อกสินค้านะครับ แล้วก็จะเป็นชุมชนนะครับ ในตำบล แห่งนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะอยู่ในเขตรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองและอำเภอสันทรายนะครับ เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ และดู มีเสน่ห์เหลือเกินนะครับ ตรงนี้นะครับ แตกต่างจากตรงที่อื่นๆนะครับ เราจะสังเกตได้ว่านะครับรถจอดเยอะเลยทีเดียวมากกว่าคลิปก่อนที่โอ๊ตทำนะครับ เริ่มมีรถตุ๊กๆแล้วนะครับ ที่ผ่านๆมาไม่มีรถตุ๊กๆจอดให้บริการแถวๆนี้นะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับ ก็จะใช้ Grab นะครับ นี่นะคะเขาทำป้ายใหม่มาด้วยนะคะ เป็นกาดบะป๊าว แล้วมีการใช้ครีเอทีฟนะครับ เหมือนกับว่า decorate ด้วย นะครับ ตะกร้าใส่มะพร้าวลูกใหญ่ๆนะครับ ก็จะเป็นตะกร้าสีเขียว ที่เรียงรายอยู่ตรงนั้นนะครับ เราไปชมบรรยากาศด้านในนะครับโอ้คึกคักนะครับและดูเหมือนกับว่าคนเยอะในวันอาทิตย์นะครับสินค้าที่จะขายส่วนมากก็จะเป็นอาหารนะครับ ตลาดนี้จะเน้นอาหารนะครับ ไส้ย่างว้าว นะครับ ตลาดนี้ก็จะวายประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ กาดนี้ปิดกี่โมงครับ
ประมาณ 2:30
2:30 เนาะ ประมาณบ่าย 2:30นะครับตลาดเริ่มวายนะครับ โอ้น่าทานหลายอย่างนะครับเอาอะไรดีเนาะ หิวน้ำนิดนึงนะครับซึ่งสองฝากฝั่งนี้ก็จะเป็นสินค้าประเภทอาหาร นะครับแถวเดินยาวไปเลยทีเดียวเนาะ เราก็จะเดินแบบ non stop นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ พาให้ FC นะครับได้เห็นนะครับ ว้าว ชมตลาดกันเพลินๆกันไปยาวๆเลยนะครับ น้ำลำไยเอาน้ำลำไยแก้วหนึ่งครับ ได้มาแล้วนะครับน้ำลำไยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับแก้วละ20 บาทเอง บรรยากาศดีนะครับร่มรื่นดีนะครับเพราะเป็นสวนมะพร้าวนะครับเจ้าของเขาได้ประยุกต์นะครับ ให้มาเป็น ตลาดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ว้าว นะครับส่วนมากที่อยู่ที่เชียงใหม่จะไม่ค่อยเห็นสวนต้นมะพร้าวเท่าไหร่นักนะครับ ก็ถือได้ว่าตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ ว้าวอาหาร มีแบบอาหารตามแบบ ข้าวราดแกงด้วยนะครับ ว้าว อะไรเอ่ย Japanese พิซซ่า นะครับเป็นพิซซ่าสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ผลไม้ก็ มีเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนมักจะชอบผลไม้ไทยๆนะครับขายดี นะครับ โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยนะครับมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะมากมายสำหรับ ไว้ทานเล่นนะครับ ป๊อปไซเคิลนะครับ ไอติมหลอดนะครับ ส่วนตรงเกาะกลางนั้นจะเป็นร้านกาแฟนะครับ
กุ้งแห้งใส่ลูกกุ้งแห้ง
โอก็จะหาสถานที่ทำการไลฟ์สดด้วยนะครับ ว้าวมีโฟกซองด้วยนะครับ นี่นะครับโซนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ local หรือว่าเสื้อผ้าท้องถิ่นเนาะเป็นใช้ผ้าฝ้ายนะครับ การออกแบบดีไซน์ นะครับอุ้ยน่ารักนะครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ มีไอติมด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมีที่นั่งนะครับ โซนนี้จะ ค่อนข้างเย็นนะครับ ก๋วยเตี๋ยวยวน ร้านนี้อร่อยนะครับ โอ๊ตเคยมาทานแล้วนะครับ ครับ อ๋อ รอบก่อนโอ๊ต มาสายนะครับ ตลาดวายแล้วเนาะแล้วก็จะมีหลาย ๆ ร้านปิด นะครับ นี่ก็จะเป็นสินค้าเป็นของฝากของที่ระลึก นะครับ เต็มทุกร้านเลยนะครับ รอบก่อนมานี่หลาย ๆ ร้านก็ปิด นะครับ ว้าว
And we also have the cutting board. ใช่ The chopstick also is yes, พี่ลิน all made from teak wood ค่ะพี่ This one นะคะ chopstick made from
อุ้ยแม่มณีนะครับ น่ารักจังเลยนะครับ
อาจจะเพราะว่าเห็นใจแม่
ร้านกาแฟ นี่ครับ ว้าว มีสะพานไม้ด้วยนะครับ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสินค้าอีกประเภทหนึ่งนะครับ
唔係望我呢度，向上望，係啦，咁就冇影啦。OK。
ข้าม สะพานนะคะ เพื่อจะไปอีกฝั่งหนึ่ง เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราหาที่นั่งนะคะ เพื่อทำการไลฟ์สด แล้วก็นำอาหารนะครับกรุบกริบนะครับ มาทานตามซุ้มต่างๆได้นะครับ เป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ ด้านล่างเขาแข็งแรงนะครับทำเป็นโครงเหล็กนะครับ ทำเป็นโครงเหล็กแล้วก็ เอาไม้ไผ่นะคะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ ก็เอามาทับอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องความ แข็งแกร่งนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ มากันเยอะเลยนะครับ มีทัวร์ลงแบบว่ารถตู้แวนนะครับ หลายคันมากนะครับ เห็นหลาย ๆ ที่นะครับ เมื่อกี้โอ๊ตผ่านมา ที่ ร้านข้าวซอยลำดวนนะครับ ถนนฟ้าฮ่าม รถตู้จอดเต็มเลยนะครับ ว้าวมีแพะด้วยนะครับ ฝั่งนี้จะมีดนตรีนะครับ ซึ่งเวลาทำการไลฟ์สดจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ว้าวมีต้นไม้ขายด้วยนะครับ แล้วก็ถนนเส้นยาวๆ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะดูให้ครบเลยนะคะ เพื่อที่คราวโอกาสหน้านะคะ จะไปที่อื่นต่อนะครับ ว้าว มีร้านกาแฟร้านนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีอีกนะครับ เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ อันนี้เป็นไอติมนะครับ เจ้าประจำที่โอ๊ตชอบซื้อนะคะ เป็น ไอติมที่อยู่ในกะลามะพร้าวแบบนี้นะครับ ราคา 50 บาทนะครับ นะครับ ก็สมกับเป็นชื่อตลาดบะป๊าวนะครับ หรือว่าตลาดต้นมะพร้าวนั่นเองนะครับ ก็จะมีสินค้าแบบ ตัวชูโรงเลยก็คือมะพร้าวนะครับ แล้วก็จะมีที่นั่ง นะครับ มีร้านขนมหวาน มีหลาย ๆ ร้านเลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแนวแฟชั่นนะคะ เป็นเสื้อผ้า แล้วก็ของฝากของที่ระลึกด้วยนะคะ เป็นงาน handmade ว้าว เสื้อตัวนี้สวยจังเลยนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ เราเดินไปถึงสุดทาง นะครับ ปลาทองสวยงามมาก เนาะปลาทองนะครับ แล้วก็ใส่ในกรอบรูป เป็นเครื่องเงินเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องล่ำลากันไปก่อน มาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ